ช่วง ปราดเปรื่องเรื่องเกษตรกับ DTAC สนับสนุนโดย ดอกจัน 1677 ทางด่วนข้อมูลการเกษตรจากโครงการทำดีทุกวัน DTAC
คุณผู้ชมครับนี่คืออะไรครับถั่วงอกครับอันนี้จะเส้นเล็กไปนิดนึงนะครับจริงๆที่เรากินตามตลาดนี้จะอวบสวยมากเพราะว่าน่ากลัวนะเขาใช้สารเคมีแต่ผมมีวิธีการเพาะถั่วงอกโดยไม่ต้องใช้สารเคมีแถมยังอวบสวยอร่อยน่ากินด้วยครับวันนี้ผมยังอยู่กับเกษตรกรดีเด่นแห่งจังหวัดสิงห์บุรีนะครับบ้านบางระจันคุณลุง อำนวยจางสกุลครับจะมาแนะนำวิธีการเพาะถั่วงอกแบบอวบๆสวยๆครับเอาผ้ากระสอบลงไปก่อน
ก็ กระสอบลงไปก่อนแล้วก็ใช้ตะแกรงใส่เข้าไป
อ๋
จะซ้อนกันประมาณ3 เมตรได้ไม่เกิน3 เมตรซ้อนอย่างนี้
ออย่าให้มันซ้อนกันเยอะ
ครับผม
เสร็จแล้ว
กระสอบดำตัดมุมเพื่อให้มีรูนะฮะระบายน้ำแล้วก็นำมาใส่แล้วก็รดน้ำถ้าจะให้ถั่วงอกอ้วนใช้น้ำถุงน้ำวางทับลงไปเพื่อจะให้มันดันขึ้นมาให้มันอั้น
ครับ อ๋อ มันออกแรงสู้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อครับแค่นี้เอง
ครับผม
แล้วเราก็ห่อมันเก็บไว้
แล้วก็ห่อไว้อย่างนี้เอง
ปิดไว้อย่างนี้
ครับผม
รอนานเท่าไหร่ครับกว่าจะได้กินถั่วงอก
3 วัน
3 วัน
ครับผม
นี่แหละครับ3 วันถั่วงอกที่เราเฝ้ารดน้ำไว้ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ
ทีนี้ทำอย่างไรที่เราจะตัดรากปกติแล้วเราก็จะต้องมาเด็ดทีละต้นแต่ทีนี้ไม่ต้องแล้วครับรากส่วนนี้จะหายไปเลยโดยที่เราใช้มีดตัด
เห็นไหมล่ะครับว่าการเพาะถั่วงอกนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับถ้าใครมีเวลานะครับเพาะเองเถอะกินเองบางทีเอาไปขายได้ด้วยปลอดภัยนะครับอวบใหญ่ด้วยถั่วงอกนะครับแต่ว่าคุณลุงบอกว่ามีเคล็ดลับนิดนึงในการเพาะถั่วงอกนั่นคือเอาถั่วเขียวนะครับไปแช่ในน้ำอุ่นไว้ก่อน 6-8 ชั่วโมงทีนี้มันจะเพาะง่ายขึ้นง่ายนะครับอย่าลืมนะครับใครที่มีปัญหาหรืออยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะครับกดสมัครใช้ฟรีได้เลยที่ดอกจัน1677ทางด่วนข้อมูลการเกษตรเรามีคำตอบให้ครบถ้วนเลยครับ มาถึงคำถามประจำสัปดาห์กับดอกจัน1677 สัปดาห์นี้ถามว่าก่อนนำถั่วเขียวไปปลูกถั่วงอกจะต้องทำอย่างไรข้อ 1 แช่น้ำส้มข้อ 2 แช่น้ำอุ่นครับ คุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก www.rakbankeard.com ทราบคำตอบแล้วนะครับส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปน1160 รามคำแหงกรุงเทพ10241 ผู้โชคดี 5 ท่านจะได้รับของที่ระลึกผ้าไหมมัดหมี่จากศูนย์ศิลปาชีพโดยโครงการทำดีทุกวันจาก DTAC ครับ
DTAC ร่วมมือกับธกส จัดโครงการอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตสู่เศรษฐกิจพอเพียงให้กับโรงเรียนจังหวัดลำพูน